ไปดูกันที่เรื่องแรกเลยครับทางด้านกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ สนธิกำลังกับตำรวจภูธรนะครับชดชะอำนะครับได้มีการบุกทลายปาร์ตี้วันเกิดนะครับในบ้านพักพูลวิลล่านะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้วก็สามารถจับกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยชายหญิง ยี่สิบห้า คนมั่วสุมเสพยา และก็ส่งดำเนินคดีครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับทางด้านพันตำรวจเอกนะครับอัคราวัฒน์นะครับศรีทนบุญอุบลนะครับผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกนะครับสมเกียรติโฉมงาโฉมฉายผู้กำกับนะครับของสภ.ชะอำและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวกองกำกับการที่หนึ่งกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวที่สามตำรวจสอบสวนกลางและก็ชุดสืบสวนของจังหวัดเพชรบุรีนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.ชะอำได้ทำการจับกุมตัวนายธีรพัฒน์นะครับเป็นชาวอำเภอหัวหินพร้อมด้วยของกลางก็คือเคตามีนนะครับน้ำหนักประมาณสักร้อยมิลลิกรัมนะครับและก็ปัสสาวะเป็นสีม่วงหนึ่งขวดและก็คนที่สองก็คือนางสาวชนชดาพรนะครับเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยของกลางก็คือเคตามีนน้ำหนักนะครับ สี่จุดสาม กรัมนะครับแล้วก็ปัสสาวะเป็นสีม่วงหนึ่งขวดแล้วก็อีกคนหนึ่งครับก็คือนาย ทัศนะนะครับนะเป็นชาวอำเภอชะอำนะครับพร้อมด้วยของกลางก็คืออาวุธปืนขนาดจุดสี่ห้านะครับยี่ห้อโคลนะครับหนึ่งกระบอกและก็เครื่องกระสุนปืนนะครับนะจุดสี่ห้านะครับจำนวนทั้งหมดหกนัดแล้วก็ยังมีกลุ่มวัยรุ่นเป็นชายและหญิงอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีนะครับรวมทั้งหมด ยี่สิบห้า คน กำลังจะมั่วสุมเสพยานะครับภายในบ้านพักหรูนะครับพูลวิลล่าแคนดี้เฮาส์นะครับในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับแล้วก็ได้นำตัวทั้งหมดเนี่ยมาสอบสวนนะครับต่อที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับนี่จากโดยทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยชายหญิงเนี่ยจำนวนมากมีการจัดงานปาร์ตี้วันเกิดนะครับก่อนที่จะชักชวนเพื่อนๆเนี่ยมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านในพื้นที่นะครับเจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังเนี่ยนะครับเข้าทำการตรวจสอบนะครับภายในบ้านพักวิลล่าหรูนะครับแล้วก็พบนะครับกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงเนี่ยจำนวน ยี่สิบห้า รายนะครับมีการมั่วสุมดื่มสุรานะครับแล้วก็มีอาการมึนเมาเปิดเพลงเสียงดังนะครับส่งเสียงเนี่ยรบกวนแล้วก็ใช้ยาเสพติดนะครับจึงได้ใช้กำลังเนี่ยเข้าทำการตรวจสอบนะครับก็หลังจากการที่ตรวจสอบแล้วก็ตรวจยึดนะครับของกลางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนและก็ยาเสพติดไว้ได้ก่อนที่จะนำตัวทั้งหมดเนี่ยตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงทั้งหมดพบว่านะครับกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงเนี่ยนะมีการเสพยานะครับติดเนี่ยจำนวนทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แจ้งข้อหานะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีของนายธีรพัฒน์นะครับมียาเสพติดก็คือยาเคตามีนเนี่ยไว้ในครอบครองเพื่อเสพและก็นะครับการเสพยาเสพติดโดยผิดกฎหมายและก็คนที่สองนะครับก็คือนางชนชดาพรนะครับมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและก็เสพยาเสพติดโดยผิดกฎหมายและก็มีนายทัศนัยนะครับซึ่งมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับและเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับกับกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงที่เหลือทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสองรายนะครับในข้อหาเสพยาเสพติดให้นะครับโดยมีความผิดผิดกฎหมายนะครับและก็นำตัวทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้าคนเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนนะครับของสภ.ชะอำจังหวัดเพชรบุรีให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับนี่ก็ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาวัยรุ่นนะครับก็รวมตัวกันมาจัดปาร์ตี้วันเกิดนะครับแล้วก็ส่งเสียงดังจนทำให้ชาวบ้านนะครับต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะครับก็สนธิกำลังกันไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสี่สี่นะครับแล้วก็ตำรวจภูธรของชะอำเข้าทำการตรวจค้นนะครับก็สามารถจับกุมทั้งหมดได้และก็ต้องดำเนินคดีนะครับเพราะว่าแม่มียาเสพติดไว้จำหน่ายด้วยนะครับแล้วก็ไว้เสพด้วยพร้อมกับอาวุธปืนและก็เครื่องกระสุนปืนนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับทุกๆนายและก็ขอบคุณชาวบ้านนะครับที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวพอพบอย่างเงี้ยและเห็นแบบนี้นะครับแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องสนธิกำลังกันเข้าทำการตรวจสอบนี่ก็ถือว่านะครับเป็นผลงานหนึ่งนะครับในการทลายนะครับกับแหล่งมั่วสุมนะครับยาเสพติดนั่นเองครับ